Axi Select ไม่ Copy Order ผมโดนโกงแล้วหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผม ช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมก็ติดตามในกลุ่มกองทุน axi select นะครับ ก็มีพี่ๆท่านอื่นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ลักษณะประมาณนี้เหมือนกันว่า พอเทรดไปเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอร์ต Copy ของตัว axi select เนี่ยมันไม่ Copy พอร์ตเรา ของผมยังปกติดีครับผมช่วงแรกแต่พอเจอเหตุการณ์นี้ครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังครับผมว่าการที่ axi select เนี่ยไม่ Copy Order ของเราเนี่ยเราโดนโกงแล้วหรือเปล่านะครับ ตอนแรกกะว่าถอนเงินค่อยจะมาหาคุณผู้ชม แต่ว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็วันนี้หากเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้อง save แล้วก็รักษาสิทธิของตัวเองนะครับ ปัญหาของวันนี้คือผมเทรดไปแล้วบัญชีของ axi select เนี่ยมันไม่ Copy Order เรานะครับ ตอนเกิดปัญหาครับผม ผมติดต่อ Support ทันทีหลังจากที่เกิดปัญหานี้ขึ้นครับ ตัวเลขเล็กๆตัวนี้ครับคุณผู้ชมนะครับ ชุดแรกที่เป็นออเดอร์ของตอนเช้าครับผมชุดนี้เป็น ประวัติการซื้อขายของพอร์ตผมเองนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยบัญชีของ axi select เนี่ยมัน Copy นะครับพี่ๆก็คือคูณ สิบ ใช่ไหมเราออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยตัวเนี้ยก็ออก ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ อันนี้คือปกติดี ช่วงบ่ายๆที่ผมทำการเปิดออเดอร์ไปครับผม ผมเปิด ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าผมแบ่งปิดแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นสองออเดอร์ แต่ปรากฏว่าพอมาดูนะครับ ปกติครับผมเวลาเราเทรดเนี่ยยอดกำไรตรงนี้พี่ๆนะครับ ยอดกำไรตรงนี้มันจะขึ้นตลอด ทุกครั้งที่พี่ๆเทรดเนี่ย เวลาเราได้กำไร ยอดจะเพิ่มตลอด แต่พอผมเทรดออเดอร์นี้ปุ๊บ อ้าว ยอดกำไรไม่เพิ่ม ผมก็เลยมาดูประวัติครับผม ปรากฏว่าบัญชี axi select มันไม่ Copy นะครับ อันนี้คือวันที่ สิบสอง นะครับ เดือนธันวา เวลาเที่ยงคืน สี่สิบ เวลาไทยครับผม ผมติดต่อ support ไป นะครับว่า เฮ้ย ผมเทรดมาแบบนี้คุณไม่ Copy บัญชีผมได้ไง คุณตั้งใจโกงหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่แจ้งไปครับผมอาจจะแจ้ง support ไปครับผม เขาแก้ให้ในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็คือไอ้ที่แก้ให้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไปเปิดประวัติตรงนี้แล้ว dump ประวัติเข้ามานะครับ ก็คือออเดอร์ที่เขาพลาดที่เขาไม่ Copy เราอ่ะ เขาเอาเงินตัวเองอ่ะซ่อมให้เราเลยครับผมสำหรับ support ตรงนี้เลย ก็คือ กำไรเนี่ยถูกโอนเข้าตรงนี้อัตโนมัติครับผม ตอนแรกมันเท่าไหร่ ตอนแรกมัน เจ็ดสิบสาม ใช่ไหมผม ตอนเนี้ยมันเป็น แปดสิบแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้คือแบบแก้ให้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เรียกว่ายังคง support แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเสมอครับผม แล้วปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไรครับคุณผู้ชม ผมสอบถามกับทาง Axi มาแล้วนะครับ คือตอนที่ผมทำ partner กับ Axi ใช่ไหมครับผม ทางทีมงานของ axi select เนี่ยเขาบินมาหาผมถึงเชียงใหม่เลยนะครับ ก็บินจากสิงคโปร์โดยตรงมาเลยว่าโปรเจกต์ตอนเนี้ย axi select เนี่ยมีอะไรแล้วก็ยังไงบ้างเมื่อประมาณสัก หก เดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมมีปัญหาเนี่ยผมจะคุยกับทีมงานที่เป็นคนไทยของ Axi ได้เลยนะครับ สรุปครับผมปัญหาเกิดจากเทคนิคเรื่องเซิร์ฟเวอร์ครับ คือผมเคยเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนครับคุณผู้ชม เวลาเราเขียนโปรแกรมให้มันจับแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลามันจะจับคู่ หรือว่ามันมีคู่ pair เยอะๆครับผมเวลาจะจับคู่แบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นของระบบ ถ้ามีบัญชี หุ้นเยอะๆ หรือว่าบัญชีอะไรก็ตามที่มันเยอะๆครับผม มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า delay ครับผม มันมี delay อยู่นะครับ ทีนี้พอมี delay อยู่เนี่ยไอ้ระบบของ Axi ครับผม มันก็พยายามที่จะจับบัญชีเทรดของลูกค้า แล้วก็ Copy ใช่ไหมครับผม แต่บังเอิญว่าสมมติว่าหลายๆคนเทรดพร้อมกัน แล้วมัน Copy ได้ไม่หมดอ่ะ มันจะมีบัญชีที่หลุด ซึ่งบัญชีนั้นคือบัญชีผมครับ ที่มันหลุดออกมา ผมสอบถามกับทาง Axi แล้วครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมงาน support แล้วก็ทีมงานของ axi select ที่เป็นคนไทยครับผม เขาบอกว่าไอ้ไอ้ปัญหาเนี้ยทางโปรแกรมเมอร์ของตัว axi select เนี่ยพยายามแก้ปัญหาอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเข้าใจได้เพราะว่าแม้ว่าระบบมันจะผิดพลาด แม้ว่าระบบมันจะยัง Copy ทาง axi select ก็คือยังแก้ปัญหาให้เราอยู่ตลอดครับผม แล้วถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นกับคุณผู้ชม สามารถทำยังไงได้บ้างครับผม หากเกิดปัญหานี้สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบที่หน้า Client นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ติดต่อ Live Support ได้เลย ซึ่ง คุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่าผมติดต่อไปช่วงประมาณสักเที่ยงคืน สี่สิบ นะครับ แล้ว Support เนี่ยจะเป็นอีกภาษาหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมอยากติดต่อเป็นภาษาไทย ต้องเป็นช่วง แปดโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกาของเวลาไทยนะครับ ก็จะมีทีมงาน support คนไทยนะครับ คอยดูแลคุณผู้ชมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ขึ้นนะครับ คุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วครับผมว่า ตัว axi select เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง delay ของเซิร์ฟเวอร์อยู่ วิธีแก้เราต้องแก้ที่ตัวเราก่อนเนาะ เพราะว่าไอ้ระบบเนี่ยมันจะถูกอัปเดตในทีหลังนั่นแหละ หลังจบวันที่เทรดครับคุณผู้ชม หลังจากที่คุณผู้ชมปิดออเดอร์ อย่าลืมเช็คการ Copy ด้วยครับผมว่า axi select เนี่ยมัน Copy เราทุกออเดอร์หรือเปล่า หากเกิดปัญหาไม่ Copy แบบที่ผมเจอนะครับ สามารถติดต่อ Support ทันทีเพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปติดต่อ Support เนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย ให้แคปหลักฐานแล้วก็วันที่ไว้ทั้งหมดเลยครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อที่จะได้เทียบตอนก่อนแก้แล้วก็ตอนหลังแก้นะครับ เงินนะครับจะกี่บาทก็เงินครับ เราหามาด้วยแรงแล้วก็เวลา เราต้องใช้เวลาในการเฝ้าจอครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณผู้ชมต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ปัจจุบันครับคุณผู้ชม Axi เนี่ยยังคงโปร่งใสแล้วก็ซื่อสัตย์กับทางลูกค้ามาตลอด support ลูกค้าเหมือนเดิม แก้ปัญหาให้เราได้อย่างรวดเร็วเหมือนเดิม ก็ถือว่าสมกับเป็นโบรกที่อยู่มาเนิ่นนานครับผมไอตัวที่เป็นโบรก Axi โดยตรงครับผม เวลาลูกค้าเทรดแบบพอร์ต สองแสน เหรียญ พอร์ตแสนเหรียญแบบนี้ก็ถอนได้ปกติ แล้วก็ถอนได้เยอะ ปกตินะครับ ทุกอย่างณปัจจุบัน Axi ยังคงโปร่งใสกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นของ axi select เนี่ยก็จะต่างจากกองทุนกองอื่นด้วยครับผม ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวแวบๆนะครับสำหรับใครสอบกองทุนว่ามันมีกองทุนหนึ่งที่เป็นโบรกที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งครับผม ก็ในกลุ่มใหญ่เนาะคนถอนเยอะๆนะครับเขาก็ไปถอนแล้วมันถอนเงินไม่ได้นะครับ แต่ของทาง Axi เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมก็ยังคงถอนได้ปกตินะครับสำหรับเทรดเดอร์ท่านอื่นๆที่มารีวิวยังคงถอนได้นะครับ ส่วนของผมนะครับยังไม่ถึงเวลาถอนนะครับ อี พี นี้เนี่ยมาอัปเดตปัญหาเฉยๆเดี๋ยวจะมาอีกหนึ่ง อี พี ก็ตอนที่อัปเดตการถอน ก่อนจากกันครับผมที่ผมบอกว่าทุกครั้งที่เราเทรดเสร็จนะให้ไปเช็คทุกวันเนี่ยมันไปเช็คตรงไหนนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ axi select ที่เป็นแดชบอร์ดแบบนี้ครับผมนะครับปัจจุบันนะครับ Edge Score ของผมคือ แปดสิบเก้า ครับผม แล้วก็ Profit Sharing ตอนนี้ครับผมขึ้นมาเป็น เก้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ด แล้วครับผมเดือนธันวาบวกอยู่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่ว่าเดือนก่อนเนี่ยมันติดลบนิดหน่อย ก็เลยเหลือแค่ สองจุดสี่ ครับผมประมาณครึ่งทางแล้ว ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งครับพี่ๆกว่าจะครบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เราจะไปเข้าสู่ acceleration นะครับ ก็คือต้องเติมเงินให้ครบนะครับ สี่พัน ดอลลาร์ ถ้าอยากได้พอร์ตแสนนะครับ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมเทรดเสร็จนะครับ ให้เราเข้ามาเช็คตลอด ย้ำว่าตลอดทุกวัน เผื่อมันไม่ก๊อปเรา เราก็จะได้ไปแจ้ง support ได้ครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์ดีๆนะ มันไม่ copy order นะครับ เข้าไปที่การซื้อขายซ้ายบนครับ อ่าสำหรับใครที่ใช้ในมือถือเนี่ย ก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม ให้กดไอ้ตรงนี้ครับผม มันจะเป็นประวัติการซื้อขายของวันนี้ แล้วทีเนี้ยเราก็ดูครับผมว่าเราออกไปทั้งหมดประมาณสักกี่ออเดอร์ แล้วเปลี่ยนไปเป็นนะครับ บัญชีจัดสรรครับผม เราก็เห็นครับผมว่าบัญชีจัดสรรเนี่ยมันเหมือนกันไหม มันก๊อปปี้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาก๊อปปี้เราแบบนี้ครบทุกออเดอร์คูณสิบเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างปกติให้เช็คแบบนี้ทุกวัน ถ้าไม่ครบอย่าลืมไปตามเงินของตัวเองกลับมานะครับ เพราะว่าเราเทรดได้กำไรแล้วเนี่ย เราควรที่จะได้เงินตามสัดส่วนที่เราควรจะได้นะครับ ตอนนี้ภาพรวมพอร์ตผมก็เท่าที่คุณผู้ชมเห็นครับผม เทรดไปทั้งหมด ยี่สิบสอง วันนะครับ พี่ๆก็ หกสิบเก้า ออเดอร์นะครับ บวกมา สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม